KEERIN Channel ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวตัว 6 ล้อ มิซูบิชินะครับ เป็น มิซูบิชิ Fuso นะครับ เป็น 6 ล้อใหญ่นะครับ ยาง 9 จากศูนย์นะครับ ออกป้ายแดงมานะครับ เป็นตัว M6 นะครับ ใช้รหัสว่า FM1524 นะครับ ตัวนี้เป็นยูโร 3 นะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ เครื่องเป็น 240 นะครับ ออกมารวมผ่อนแล้วก็ 2 ล้านต้นๆนะครับ เครื่องเป็น M เครื่องเป็น ตัวนี้เป็นรหัส 240J นะครับ นี่นะครับ เป็นยาง 9 นะครับ 3 ปีนะครับ รถ 3 ปีกว่า แต่ยังไม่เคยเปลี่ยนยางนะครับ เพิ่งจะมาวิ่งหนักๆก็ปีนี้นะครับ ซื้อมาจากสุรินทร์นะครับ เบรก ชิปปี้นะครับ แบตเตอรี่ 2 ลูก 24 นะครับ เกียร์นะครับ นี่นะครับ เกียร์มัน เกียร์เครื่อง น่าจะใส่อยู่ในตัวM6 ตัวใหญ่นะครับ ช่วงล่างถือว่าใหญ่นะครับ เฟืองท้ายใหญ่นะครับ พร้อมลุยเลยนะครับตัวนี้ คือเป็นงานบุกเลยนะครับสำหรับตัว มิซูบิชิตัวนี้นะครับ ภายในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ เกียร์ก็เป็น 6 เกียร์นะครับ 6 เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ อีก 1 เกียร์เป็น 7 นะครับ ไม่ได้เป็นยิงลมเหมือนกับตัวรุ่นพี่นะครับ รุ่นตัว 10 ล้อนะครับ ที่เป็น หัวเกียร์เป็นแบบลมยิงนะครับ นี่เป็นแบบขับเป็นแบบรถยนต์ทั่วไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ก็เป็นเบรกมือนะครับ มีสภาพภายในนะครับ นี่นะครับ สภาพภายใน ทั่วไปนะครับ นี่ก็เป็นตัว เร่งเบาเครื่องนะครับ ไฟส่องสว่างท้ายนะครับ ระบบแอร์นะครับ ก็ยังเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ห้องเก๋งก็ยังใหญ่อยู่นะครับ ถือว่าใหญ่ ครับรถบุกนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวดัมนะครับ ส่วน ไม่แน่ใจว่าตัว ยกอยู่ไหนนะครับ ตัวเป็นลมยิงนะครับ ลมยิงที่กระบอกแล้วก็ยกนะครับ เหมือนกัน ก็เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ตัว M6 นะครับที่เป็นอยู่ในตัว6ล้อยางเก้านะครับ ยังไงมีอะไรก็ คอมเมนต์ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่า ผิดพลาดประการใดนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ